มีรูปภาพเยอะเก็บแบบไหนไม่เปลืองความจำในโทรศัพท์มือถือของเรา ที่สร้างอัลบั้มใน Facebook สามารถเก็บไว้ดูส่วนตัวได้ ใครที่ยังไม่รู้วิธีการทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาจ้าอันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo แตะเข้าไปที่ Facebook นะคะ มายังหน้านี้แล้วไปที่ขีดสามขีดมุมบนค่ะ แล้วไปที่โปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ แตะไปที่เพิ่มเติมนะคะ จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะคะ แตะไปที่รูปภาพค่ะ สไลด์แถบขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วแตะไปที่ดูทั้งหมดค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราสังเกตตรงสร้างอัลบั้มแล้วแตะไปตรงเครื่องหมายบวกได้เลยค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ตรงชื่ออัลบั้มให้เราตั้งชื่ออัลบั้มได้ตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำการตั้งชื่ออัลบั้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าสาธารณะนะคะ แล้วแตะไปคำว่าเฉพาะชั้นนะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ กดย้อนกลับนะคะ แล้วแตะคำว่าสร้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่อัลบั้มที่เราสร้างไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะ จากนั้นแตะไปเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราจะเก็บในอัลบั้มได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถเพิ่มรูปภาพได้เยอะเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วแตะคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นเราก็สามารถโพสต์รูปภาพของเราได้ปกตินะคะ แตะไปคำว่าโพสต์ได้เลยค่ะ โพสต์ที่เราทำการโพสต์ไปจะเห็นเพียงเราเท่านั้นนะคะ เมื่อขึ้นแบบนี้รูปภาพที่เราโพสต์ไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพหรืออัลบั้มที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ก็จะเห็นเพียงเราเท่านั้นนะคะ รูปภาพในคลังแกลเลอรี่ของเราก็สามารถลบออกได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างให้หน่วยความจำในโทรศัพท์มือถือของเราทำให้โทรศัพท์ของเราทำงานดีขึ้น เราได้ทำการลบรูปภาพออกจากคลังรูปภาพหรือแกลเลอรี่ของเราเรียบร้อย ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานรูปภาพนั้นอีกนำมาโพสต์อีกต้องทำยังไงมีวิธีมาแนะนำค่ะ แตะไปที่ Facebook ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแตะไปที่ขีดสามขีดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วไปที่ดูเพิ่มเติมนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แตะไปที่รูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ สไลด์แถบตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วแตะไปที่ดูทั้งหมดค่ะ แล้วแตะไปที่รวมรูปภาพของลูกเราเลยนะคะ แล้วแตะไปรูปภาพที่เราต้องการที่จะนำมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แตะไปที่ขีดสามขีดมุมบนค่ะ แล้วแตะไปที่บันทึกลงโทรศัพท์นะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ รูปภาพที่บันทึกไว้ในอุปกรณ์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูจ้า เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะ